ทำขอบขนมปัง
ยกออกมาดิ
อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
อืม
อันนี้อันเก่า ซ้อนอย่างนี้ เนี่ยซ้อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆเล็ม เนี่ยค่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
เคลือบแลกเกอร์ป่ะ
เป็นสีด้วยแล้วก็คล้ายๆแลกเก
ใช่
แลกเกอร์นะเหมือนแลกเกอร์
อร์ด้วย
เนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะ
ฮ่าฮ่า
ทาเหมือนมันจะเหมือนเนย บางๆเคลือบไว้ตรงสีขาวตรงกลางลงที่เฟรนช์ฟรายด้วย
อืม อ๋อให้มันมีความไหม้นิด
อ๋อมีลายมีลาย
ใช
นึงกรอบ่
มีลาย
ถูกต้อง
ๆอ๋อ
ลงนิดๆแต่ไม่ต้องลงเยอะนะ
อ่าอ่าให้มันเห็นสเต็ก
อ๋อตามไป
เสร็จแล้วเราใช้ตัวเนี้ยเอาสีอ่อนเนี้ย
เนี่ย
ลงที่พื้นสเต็กให้หมดเลย
โอ้เคลือบมัน
อืม
อ๋อสุกแล้วเริ่มสุกแล้ว
ลงให้หมดเลย
ไป
เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้สำคัญนะสีดำเนี่ยอย่าเยอะอย่าเช็ดจิ้มเยอะให้เราจิ้ม
แต้ม
มันดำมากเลย
อ๋อ
ทำไมงั้นเดี๋ยวมันดำ
ดำมากเลย
อ๋อแต้มเป็นเส้นเส้น
เนี่ย
อ๋อค่ะ
ผสมให้มันจางๆหน่อย แล้วเราก็
ขีด
จิ้ม
อ๋อ
จิ้มก่อน
อ๋อ
ระวังศีรษะฮะ
เนี่ย จิ้มนี้ก่อน
อ๋อ
ศีรษะ
ค่ะ
เราทิ้งไว้ให้แห้งหน่อยครับ
แล้วค่อยแปะอีก
จิ้ม
แล้วเราค่อยเอาสีเข้มๆอ่ะ
ตัดเส้นอ๋อมาตัดเส้นมันอ๋อ
มาตัดเส้นให้มันเป็นเหมือนไอ้นี่
เหมือนรอยปิ้งมัน
ลายตะแกรง
ไปอ๋อ
ลายตะแกรงถูกต้องอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ไม่ใช่